ไม่พอใจ ตัดขนตีนมันค่ะมันไม่พอใจ มันไม่พอใจมันโกรธแม่โอ้โห เห็นปะเห็นความร้ายกาจมันไหม กว่าจะตัดได้เหม็น โอ้โห หมักหมมอะไรสิ่งสกปรกจะไว้ทำไม หวงจัง คือมันไม่ได้กัดแม่โหนะแต่มันชักเท้าออกไงคะไม่ให้ตัดไง โอ้โห นี่ยังตัดนี่คือตัดไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้เก็บความสวยงามยังมีแบบโผล่ๆอยู่ การตัดขน การตัดขนอุ้งตีนเนี่ยมันก็จะทำให้ อุ้งตีนน้องไม่อับชื้นเนาะแล้วก็มันระบายความร้อนได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้เวลาน้องเดินในพื้นเนี่ย จะไม่ลื่นเนาะ กัดขาดนะปอกคอ กัดขาดนะเอามาให้แม่เอามาให้แม่ปอกคอเอามาแม่ขอ เอามา อย่า เอาไปแล้วก็ไปนอนชักต่อก็ไปอย่ามากัดปอกคอพังนะตบนะอย่าใส่ไปก่อน เรียบร้อยจะไปนอนชักต่อก็ไป ไปเลยเฮ้อเฮ้อ กินข้าว ใครกินข้าวมั่งไปยังโอ้โหหลายบิดหลายบิดขี้เกียจวะไปยัง ไปไหมคะ เอ้าไม่กินนี่ง่วง กินนะกินใช่ไหม กินข้าวนะคะ โอเค กินข้าวกับไปฉี่เห่าได้แต่ถ้าเห่าสั่งขนมไม่ได้เอาไปอย่ากระโดดอย่างนั้นไม่เอาพี่ลิงมันขายาวลูกพี่ลิงมันขายาวหนูเอาตัวอื่นหนูเอาพี่หมีไปเอาพี่หมีเอาพี่หมีนี่เอาพี่หมีเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ เก่งมากค่ะเก่งมากรู้เรื่องเอาพี่หมีไปค่ะพี่ลิงมันขายาวมันจะสะดุดเหยียบขาไงคะมันจะตกบันไดหัวทิ่มเนาะมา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  มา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  มาไหนอ่ะต้องไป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  ไปเลย ไปเลยคุณเชิญเชิญ ทางโน้นค่ะมองโน่นมองโน่น มาพี่ไปใส่เรา ห่วย มา เดี๋ยวดูที่ป๋าเปิดป๋าได้ยังไปได้เอาไป หาป๋าเจอดิหาป๋าเจอเปล่า ไหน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 ป๋าอยู่ไหน พาเพลิน ไหนอะป๋า ชามไปชามไปรอในครัวเอาชามไปรอในครัวเลยไปเลยนะไปรอเลยนะ อ่ะไปเดินไปลูกเดินไปเดินไปรอรอรออ่ะไปสิไปสิ เออไปรอไปรอเลยไม่กลัวสุ่มอ่ะ ฮะ อ่ะ ไหน เดี๋ยวนั่งลง 1 2 3โอเค เดี๋ยวสวัสดีสวยๆ